ดูฮะนะครับเห็นไหม ครับเห็นไหมฮะน้ำยางจะผุดออกเลยนะครับ คือมีดคมมากนะครับนะ ครับก็วันนี้ก็จะมานะครับ รีวิวนะครับ มีดกรีดยางนะครับ ครับเก้าเก้าโอเคนะครับก็ผมได้สั่งซื้อจาก เอ่อ TikTok นะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รับแบบรีวิวนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับเพียงแต่ว่า เอ่อผมมาแบบว่าทดลองนะครับ ประสิทธิภาพความคมนะครับส่วนเอ่อเดือยมีดนะครับก็ ทางร้านนะครับก็ได้แต่งให้ แล้วก็รับคมให้นะครับแต่ว่า แต่ว่าคมนี่คมนะครับแต่ว่าเดือยเดือยมีดยัง เอ่อยังไม่ได้องศาสักเท่าไหร่นะครับนะฮะเดือยมีดนะครับก็ มันอาจจะมนเกินไปนะครับแต่ว่าเรื่องความคมของ เอ่อพุงมีดนะครับ ก็สุดยอดนะครับความคมนะครับ เอ่อสามารถ เกาะเล็บนะครับดูฮะเนี่ยครับเกาะมากนะครับ นะครับก็ผมสั่งซื้อนะครับในราคา ถูกมากๆนะครับนะ นะครับ นะมีดเก้าเก้าโอเคนะครับก็ ไม่ได้มีมีสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับแต่ว่าจะมารีวิวให้พี่น้อง เกษตรกรสวนยางได้ดูนะครับอยากให้ได้ มีดที่มีคุณภาพนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูการรีวิวนะครับเพราะว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับนะ ยางผมก็ผมได้ปิดนะครับผมก็ เอ่อทา เขาเรียกว่าปูนแดงนะครับผมปิดหน้ายางแล้วนะเพราะว่า ยางยางไม่ค่อยมันไม่ออกนะครับนะเพราะว่า ดินมันมันแห้งนะครับเพราะว่า สวนผมนะครับนะมันอยู่ติดกับอ่าภูเขาครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับอีกอย่างมันเป็นดิน อ่าดินเหนียวดินดินโคกนะครับนะคือมันมันแห้งแล้งนะครับ ผมก็เลยปิดนะครับนะ อ่ะ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยว จะให้ให้ดูนะครับ ดูฮะนะครับเห็นไหม ครับเห็นไหมฮะน้ำยางจะผุดออกเลยนะครับคือมีดคมมากนะครับนะ โอ้โหนะครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ นะครับ ขนาดอ่า ดูฮะยางขนาด เอ่อยางพารานะครับผมปิดกรีด โอ้ยนานแล้วนะครับเกือบ ก่อนปีใหม่นะครับก็โอ้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะฮะดูฮะ นะครับมีดถ้ามีดคมนะครับน้ำยางจะออกดีนะครับ ขนาดผมปิด ปิดมาหลายวันนะครับนะ ครับดูฮะเนี่ย เห็นไหมนะครับ ครับส่วนเปลือกนะครับก็ นี่ฮะ เปลือกเปลือกบางนะครับไม่หนานะครับ นะก็คือ คือองศานะครับนะ องศามีคมมีดตัวนี้นะครับนะ มันจะไม่เอียงเอียงลงจนเกินไป นะครับ ถ้า องศามีดมันเอียงลงเกินไปนะครับ ครับเวลาเรากรีดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เปลือกเนี่ยหนานะครับถึงแม้ว่า เราจะบังคับไม่ให้หนาก็ตามนะครับนะแต่ตัวนี้องศามัน มันมันประมาณสักเอียงเล็กน้อยนะครับนะ อ่าลืมบอกนะครับอันนี้เป็นร่องหกห้านะครับนะ ครับมันจะเหมาะสำหรับยาง อายุน้อยนะครับยางเปิดกรีดใหม่นะครับ เพราะว่าเปลือกมันไม่หนา นะครับจะเหมาะนะครับ ครับดูฮะเนี่ย นะครับ นะครับก็อ่ะเดี๋ยวจะลองอีกต้นหนึ่งนะครับนะ นะครับแต่ขออนุญาตตัดต่อนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองกับต้นยาง เขาเรียกว่า พันธุ์พื้นเมืองนะครับก็คือ อ่าปลูกด้วยเมล็ดนะครับนะ แต่จริงๆก็ปลูกด้วย อ่ายางติดตานะครับแต่ว่า อ่าต้นยางที่ติดตามันตายนะครับมันก็เลย มันก็เลยเกิด อ่าที่เง่าของมันนะครับมันก็เลยเป็นยางพื้นเมืองนะครับนะ จะดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับนะ เห็นชัดไหมนะครับเพราะว่าแดดแดดส่องนะครับ นะครับ โอ้ คือมีดซอยซอยดีมากนะครับ ครับ เนี่ย อ่ะ ครับ ดูฮะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยขนาดผมปิด เอ่อปิดกรีดนานนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยน้ำยางครับ ไหลดีมากนะครับนะอันนี้เอาไปดูเปลือกยางนะครับเพราะว่าตรงนี้มันแดดนะครับมันอาจจะดูไม่ชัดนะครับ นะ นะครับ เนี่ย ครับต้นเมื่อกี้ก็ยังออกดีนะครับ นี่ นะครับนี่คือเปลือกนะครับดูฮะ นะฮะมันจะบางมากนะครับนะกรีดง่ายครับ นะครับเราซอยกระตุกง่ายมากนะครับดูฮะ เปลือกบางครับ นะคือมันจะแตกต่างกับมีดที่ผมกรีดเมื่อก่อนนะครับตอนนั้นมันจะหนานะครับ อันนี้ขนาดเอ่อ เอ่อ เดือยมีดนะครับยัง อ่าคือมันมนเกินไปนะครับนะ แต่ว่าความยาวก็ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันมนเกินไปนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะ นะรูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ เก้าเก้าโอเคคองูเห่าครับ นะ ครับ นี่ นะครับเห็นไหม ครับ เป็นคลิปปีใหม่นะครับก็ปีหกเจ็ดนะครับคลิปแรกนะครับก็ฝากพี่น้อง เอ่อเข้ามารับชมเยอะๆนะครับนะ <laughs> ครับนี่ฮะ ครับ มีดเก้าเก้าครับ คองูเห่านะครับ ครับคลิปนี้ก็เนื้อหาสาระก็ประมาณนี้นะครับนะ ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ